ครับ สวัสดีครับ FC ทุกท่านทุกคนครับ ช่องชยันต์ บ้านม่วง ครับยังอยู่ที่โคกหนองนานะครับค่ำคืนนี้ ซึ่งมีการ นัดพบปะสังสรรค์กัน มากมายหลายคน ซึ่งเป็นบรรยากาศที่ห่างหายไปดน ในการพบพ้อกัน ของทีมงาน YouTube Land ดินแดนอ้ายน้องสองฝั่งโขงนะครับ จะมีใครนั้นเดี๋ยว FC ทุกท่านตามมาครับ สิได้พบพ้อกันมื้อนี้หลายคนครับ ครับขออนุญาตครับมื้อนี้ มีการ
นี่มันกินเนี่ยมัน
พบพ้อกันโดย
ต้อนรับสู่โคกหนองนาครับ
นิพนธ์ คำตะกาหรือเขยลาวนะครับเป็นเจ้าภาพ
เมื่อ
แล้วก็กำลังเคลียร์โทรศัพท์คือวิโรจน์พาเพลิน หรือพี่น้องได้ยินกันนาหูขึ้น เป็นเสี่ยวบักเจ๊กคอยเซะนะครับ หรือวิโรจน์คอยเซะนะครับ
สุภาพ
นี่อาจารย์ภูศรีวิไลนะครับ เดินทางไกลมาจาก นครพนมเลยทีเดียวครับวันนี้กับคุณนายเพิ่นนะครับ แล้วก็ศิลปินคนสวยนะครับ
น้องฮันนี่ค่ะ
น้องฮันนี่
สวัสดี ต่อมานะครับผู้ไทดำแอดเวนเจอร์นะครับ หรือว่า
<laughs>
เจ๊กนะครับ
น้อง
แห่งบ้านม่วง
เอ้าโทรศัพท์เป็นหยัง
ฮะ
ทุบทิ่มบ่จังได๋
โอ้ยทุบอยู่ไสล่ะนี่ คนนี้เสือร้ายมาจาก ดอนพิลาครับ
เสือร้ายดอนพิลาครับ
โอ้โห
เสือร้ายดอนพิลา
มาดเข้มเลยวันนี้นะครับ
ไม่เชื่อลองเปิดใน
อ้วนท้วนสมบูรณ์
ได้เลยครับ เจอแน่นอนครับ
เฮามาฟังเพลงม่วนๆนำอาจารย์ภูศรีวิไลครับวันนี้เพิ่น แวะมาเยี่ยมมายาม เป็นการตุ้มโฮมกันนะครับมื้อนี้ ฟังเสียงละม่วน
มีเหรอ
ในหู
แล้วยังให้พอลงคลิปเห็นเลย
มีเหรอ เอาเหรอ
กับข้าวกับปลา
ซื้อเหล้า
จะเฝ้ารอเราแม้กำลังอัดคลิปอยู่ เดี๋ยวใจเย็น
เอ้า น้ำโค้ก
เออเดี๋ยวนี่ โอ้หั่นหมูเด้อหมูวิโรจน์พาเพลินมาเนี่ย อาจารย์ภูเอาปลาเนื้ออ่อนมาต้มนะครับ ส่วนผลไม้เบิดแล้วนะครับ
อ๋อ
อันนี้ฝีมือจาก นักร้องเลยนี่
โอ้
สดเลยครับ
ฝีมือน้องฮันนี่ศรีวิไลครับต้ม
นี่น้องฮันนี่
จักแซ่บบ่แซ่บครับจนบ่เบิดครับ
นักร้องดาวรุ่งพุ่งแรงครับ
แซ่บหลาย
ค่ายของศรีวิไลนะครับ
เพิ่นว่าแซ่บอยู่นั่น
แซ่บอยู่ครับ
สดๆ
เป็นไงแซ่บเป็นไง
ดีไรดีไรครับอร่อยมากครับลำเสมอ
ลำแต่แต่เลย
น้ำหมอเกียร์น้องก้าวน้องก้าวน่ะเพิ่มมาเดี๋ยวเอี้ยกับบุกกระต้องละ
คืออย่างบัดนี้แปลดู แปลดู
มาเด้อภาษามากินข้าว
โอ้
ภาษาม้ง
โอ้ภาษาม้ง
เพิ่มมากินข้าวภาษากะมุ
กะมุบ่
ครับปนกันไป
เอาภาษานะภาษาไอ้
ภาษายมราช
เมืองนอกเนาะ
โอ้ยสิเว้าผิดเนาะ
กินข้าวก่อนไหม กินข้าวซื้อไหม
กินข้าว
เออ
ลิ้นกุนเราคู่
กินข้าวมัน
เมืองนอก
ลิ้นกุนเราคู
เอียงก็ว่า
ลิ้นกุนเราคู่
ลาโมเลอดูลิ้นกุนเราคูเด้อ
ลืมแล้วบ่ได้ไปโดน
ลีมูลาปูล่มตุ้มของลองนุ่งลันหุ่นลีนู่ ลีสูลีวุไลลุย
ไลลุย
เก่งแท้
ถูกต้องครับผมถูกครับ
โอ้คือเก่งนะบ่เอแต่มาได้ใส่
อาทิโต
เอ้า
ฮะ
เขาเอิ้นภาษามู
บ่
ภาษาลู
โอ้บ่
ลือมู่
ไปจำได้โจ้ยก็ต้องสเวตตึมหมดแล้ว
ล่ามู่คือมา
เออลามูลูเยลานบุญลายอุ้ยลาบูลินุล้นพุนลำคุมลาตุลากู้
โอ้
อาจารย์ผมพูดถูกแล้วผมพูดผิด อาจารย์แปลหน่อยแปลให้หน่อยครับ ผมพูดว่าอะไรครับ
โอ้
ลือมูลีนูหลมผมลามูลูแยลูแยอะลูยูอะลานบุญลาวบูเออมันลาวบูลาวบู เออลาวบูลีนุล้นพุนลำคุมลากุลาตู้
เออ
ให้เพิ่นสิแปล
ที่ว่าบ่ได้คำเดียวคืออยู่
เอออยู่บ่ได้มันลงอูอ่ะ
มันลงอู
ภาษาอูอ่ะ
ภาษาอูที่บอกบ่ได้
ภาษามูคืออาจารย์ว่าล่ะ
อ๋อ
อาจารย์แปลมาเนี่ยครับ
บ่ค่อยก็แปลบ่ได้
แต่ลังฟุ้งหลอกอกรูแยอยู่เห็นไหมอยู่นี่มันอูอะไรมันต้องสระแอมาใส่เนี่ย
เอ้าอาจารย์พูดครับไอเอาสักท่อนๆนะครับท่อนหนึ่งก็ได้เพลงไหน
เรา
เอาเพลง
ลามูดินกุลลันกุลปะ
รักยังสองแผ่นดินกันทุกคน
สู้
สองแผ่นดินนะเพลงอะไรนะสองแผ่นดินนะ
ฟังเป็นอยู่ภาษา
ตัวน่ารักสองแผ่นดินนะ
ตำนานรักสองแผ่นดินครับท่อนหนึ่งครับอาจารย์ครับ
น่ารักบ่
ครับ
เราเอ
ตำนานรักสองแผ่นดิน
นี่บอที่เพิ่นเอิ้นว่าสายแนน
เพลงนี้เป็นเพลงที่อาจารย์ภูแต่งให้เคยลาวนะครับ
ไอ้ให้จอมยศคนอื่นกีตาร์ให้
ครับ
แล้วคอยสิร้องให้มามาพี่เจ้ามานั่งเลยตั้งก่อนมานั่งจ้ะก็เลยกีตาร์ข่อยพอสิเป็นคนร้อง
ผมมาสิเล่นเป็น
ก็ร่วมนะแม่
เป็นแต่เรื่องโทษอย่างเดียวทั้งโลด
ผมมีส่วนร่วมน้ำกัน
เอ้ยพี่คนแล้วบาดนี้ โอ้ยก็ยังมาสั่งรถอีกผมก็นึกว่าสั่งรถดีกีตาร์ไปเรื่อยๆเนี่ยนึกว่าก็งงอยู่ข้างไหนคือบ่เคยเห็นดีดหน้ามาอ่ะท่อนหนึ่งครับอาจารย์ครับ ท่อนที่
นี่บอที่เพิ่นเอิ้นว่าสายแนน
เอางี้ให้นิพนธ์เป็นคนร้องอาจารย์เป็นคนดีก่อนก็ได้เอานิพนธ์อ่ะร้องหน่อย
ลองวน
ไม่มวนก็ไม่เป็นไรค่อยเริ่มต้นให้อาจารย์หน่อยไปหนึ่งเอาอายังไงเพลงนี้
บาอาจารย์มานั่งระดับ
ไม่ใช่คือท่อนขึ้นก่อนท่อนหนึ่งขึ้นก่อนท่อนหนึ่ง
ของแท้มันลองซะ
เอาของแท้ก็ได้เอาต้องเอาใส่ของแท้เนาะเอาโอเค
มันที่บ่ติดกูเพิ่นบ่ล่ะเปิดมา
บ่ติดหรอ
ไว้บ่ล่ะ
บอครับผมบ่มีลิขสิทธิ์บ่มีหยังของอาจารย์เขียนนะอาจารย์บ่ได้มีลิขสิทธิ์นะ
ได้กีตาร์
อาจารย์บอกว่าเขียนเพื่อ
เพื่ออะไรนี่คน
มอบให้เขยลาว
อ๋อ
มอบลิขสิทธิ์ทุกอย่างให้เขยลาว ผมก็
อ๋อ
ตามเจตนารมณ์อาจารย์เลย
อ๋อ
ก็ให้ทุกคนได้
ได้นำไปใช้ได้ไปร้อง
แต่ครับ
อืม
ให้เพื่อนได้
แต่ว่าเพลงนี้
ชื่นชอบ
เพลงนี้ที่ฟังแล้วมันยิ่งใหญ่นะ
โอ้ คือบ่นี่สิ
แค่หลังนี้
คิวเมษาออก แกตั้งใจไม่รับไง แกบอกว่าแกอยากไปเที่ยว
อ๋อ อ๋อ ลืม ลืม ใช่ ใช่ ใช่
มีใครเหมือนผมบ้าง ผมฟังเพลงนี้ไม่ ฟังแล้วฟังอีกไม่ต่ำกว่า 10 กว่ารอบคอมเมนต์ ยอดเพลงนี้ไม่ถึง 30 40 ล้านวิวเลย ผมชอบมากเลยคอมเมนต์ แต่ฟาดนะ
พวกน่ะ เสียงไม่ธรรมดา
ที่เดียวเลยเนาะ
ชอบตอนเสียงอาจารย์ภู
ครับ
มุงปากกระดิ่ง
นี่แม่ปิ่นน้องที่แอล คนสวย ประจำโคกหนองนา เป็นยังลูกพี่ ลูกพี่เป็นยังครับ สวัสดีครับก่อนลูกพี่ ลูกพี่เป็นยังครับผม โอ้ ตาย
เอาเกิบลงไป แม่บอกให้ใส่เอาเกิบก่อน
เอาให้ใครอยากกินนะ จังหน่อย เอาให้แล้ว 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 เดี๋ยวมาละสิโมโห เอาไปแพงแล้ว เร็ว เอาน้ำแม่ปิ่นแล้วเร็ว ไปครับ สวัสดีครับลูก สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไป ไป เอา ไป เอา ครับผม โอเค เก่งมาก
โอ้ บ่ได้เข้ามาอ่านคอมเมนต์อยู่เลย 500 กว่า
เอาครับ เริ่มนะครับ
โต้แย้งกับลิขสิทธิ์ตั้งโดนเนี่ย เรื่องนี้ เพลงเนี่ย โต้แย้งจนแบบ จนโสว่าถ้า มันบอกว่าถ้าไม่ใช่เนี่ย มันจะ คือช่องผมเนี่ยคือถูกลบเลยนะ ผมก็ เอ้า จานว่าบ่ติด โต้แย้ง ผมโต้แย้งจนชนะ เพราะมันไปคือเพลงตอนเมียไม่มีทำไมไม่เจอนะ
อ๋อ
เมโลดี้มันคือกัน
ตอนนี้อาจารย์ภูกำลังทบทวนอยู่นะครับ ทบทวนความจำอยู่เพราะว่าแต่งไว้นานแล้วครับ จักปีแล้วเรียกว่าเพลงนี่ ประมาณ 2 ปีได้ไหม ประมาณ 2 ปี
7 เดือนที่ผ่านมา
อ๋อ 7 เดือนที่ผ่านมาเหรอ
เพลงนี้
อ๋อ ยังไม่ฮอดปีอยู่เนาะท่านเนาะ
คือคนเขียนเพลงเนี่ยเขาไม่จำหรอก
อ๋อ
ถ้าจำปุ๊บเขียนเพลงใหม่ไม่ได้ครับ
ครับ ครับ
อาจารย์บอกเทคนิคผมว่า
อ๋อ
เขียนเสร็จแล้วเป็นเพลงเสร็จแล้ว
เขียนแล้วก็ทิ้ง
ต้องรีบลืมให้เร็ว
อ๋อ
ไม่งั้นน่ะ เรื่องราวมันก็จะวนแต่เรื่องเก่าอยู่ในหัว
อ๋อ
เพลงใหม่บ่เข้า
เพลงใหม่มันจะไม่งอกขึ้นมา นี่คือนักแต่งเพลงเขาจะทำแบบนี้
อ๋อ
เพลงอาจารย์แต่งมันยังคือบ่จื่อมันบ่แม่นเด้ ต้องเข้าใจบริบทของนักแต่งเพลงเด้
นี่แหละครับอาจารย์
ก็จำแต่เรื่องเล่าเก่าๆมาเขียนอยู่หั่นล่ะ
ผมบ่เข้าใจเลยอาจารย์ ผมก็เลยถาม
มันคือหมายถึงว่า พอเราทำเสร็จแล้วก็ต้องรีบลืม ลืมเพื่อที่จะให้ข้อมูลใหม่เข้ามา
อ๋อ อ๋อ
คือดีลีทออก
ครับ ครับ
ถ้าสมมติว่าเราทำแล้ว เรารู้สึกว่ามันยังบ่ดี แต่ว่าเฮาเฮ็ดไปก่อน
ครับ
เฮาเฮ็ดเป็นพื้นฐานไปก่อน ถ้าเรารู้สึกว่ามันยังไม่โอเค เฮาก็ทิ้งไปก่อน
ครับ
ทิ้งไปก่อนแล้วก็ลืมไปก่อน
ครับ
ลืมไปก่อนแล้วก็เอาข้อมูลใหม่เข้ามาทำงาน พอเอามาเฮ็ดงานเรียบร้อยแล้ว ถ้าสมมติว่าเฮามีเวลาแล้ว เฮาสิเอาตัวนี้มาเบิ่ง ก็จั่งค่อยเอามันขึ้นมาใหม่
อ๋อ
ขึ้นมาใหม่ เหมือนกับว่า เหมือนกับนิพนธ์ที่เพิ่นเฮ็ดงานไว้ เพิ่นตัดงานตัวนี้ไว้ เพิ่นตัดงานตัวนี้ไว้ บัดทีนี้เพิ่น คืออารมณ์มันบ่อยู่กับตัวนี้ละ
ครับ
คือหมายถึงว่าอารมณ์มันไม่ร่วมกับงานชิ้นนี้ละ เอาชิ้นใหม่มาเฮ็ดก่อน
ครับ
แต่ว่าตัวนี้ก็เซฟไว้นะ
อ๋อ
เซฟไว้ ยังบ่ทันดีลีทเด้ เพราะว่างานมันยังไม่เสร็จ
อ๋อ
คนเขียนเพลงก็เหมือนกันครับ ก็เซฟไปก่อน เซฟไว้ก็เอางานใหม่ขึ้นมาทำ
ครับ
ทำงานใหม่ ทำงานใหม่ไปเรื่อยๆ พอที่ถ้าสมมติว่าโอเคละ ถึงเวลาที่ คือพอทำงานไปงานใหม่ งานใหม่ งานใหม่ไปมันตันละ พอมันตันปุ๊บ มากลับมารื้องานเก่าขึ้นมาเฮ็ดบัดนี้ครับ
ครับ
รื้องานเก่าขึ้นมา เฮาก็ ตัวที่เฮาเซฟไว้หั่นล่ะ เฮาก็เปิดมันขึ้นมาแล้วก็มาเฮ็ดงานต่อ
ครับ
นั่นแหละครับ ก็คือมาเหลา มานั่งเหลา นั่งเก่ามัน
อ๋อ
แต่พอเสร็จสมบูรณ์ปุ๊บเรียบร้อยเมื่อไหร่ก็คือดีลีททันที
ผู้ใดเอาของผมไปคาราโอเกะแล้ววะ
อ๋อ
นั่น เห็นไหม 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 มันเอาไปเหมือนเดิมแหละ ไอ้คนนั้นน่ะ เหมือนเดิม เขาเอาเพลงเรานั่นแหละ เอาต้นฉบับเรานั่นแหละไปแล้วก็ให้
ครับ
AI เอาเสียงออก
อ๋อ
เอาให้ AI เอาเสียงออกก็จ่งไว้แต่ดนตรีครับ
อ๋อ
แต่ว่ามันจะบี้นะ มันสิบ่ใสบ่สดคือจั่งของเฮาเฮ็ด
ครับ เฮ็ดลง ครับ ครับ
ฟังดีๆครับ มันจะบี้ เป็นบี้
ครับ ครับ
มันหลบลิขสิทธิ์ไง
อ๋อ
มันมีคนอยากลองไงมันมีเนื้อผมเลยคาราโอเกะลงไง
เออ
หอบใจสมชาติ ท่าปากสันธานี
เอาเลยต่อเลย
ออกจากปากสันมุ่งปากกระดิ่ง นางฟ้ามีจริง โอ้ลองไว้นะครับ อาจารย์เราลองไว้สูงขนาดเลยดิ่งเข้า
เสียงอาจารย์สูงเลยเสียงอาจารย์ไม่ธรรมดาเด้
แล้วลองกันแล้วลอง
โอ้เสียงสูง
เสียงสูงเด้
เอ้าบ่เคย
บ้านโพนเจริญ
ว่าเขาสองคน โอ้สูงสูงสูง
อันนี้อันที่ลองใช่ป่ะ
เออให้อาจารย์พูดอาจารย์พูดอาจารย์พูด
เริ่มต้นใหม่เลย
อาจารย์พูดร้องให้ฟังหน่อยนะ
เฮ็ดเป็นจอยยังไง
แสงสุดระเบิดระเบิดบ่นะ
เอ้านี่ของจริงมาแล้ว
บ่ได้ลอง
เออ
คือทำนองไหนบ่เนาะ
ของแท้
เพลงนี้มอบให้กับเขยลาวครับ
ครับ
ให้เป็นความรักที่อมตะสำหรับน้องทั้งสองคนครับเขยลาวกับน้องปิ่นนะครับ
ครับ
เอาสอง
เดี๋ยวลุงจะร้องให้ฟังนะหนูตั้งใจฟังนะนี่คือชีวิตของพวกหนู
ทีเดียวไม่ทำลูกไม่ทำไม่ทำกีตาร์ลูกครูจะเพี้ยนไม่เอาไม่เอา
ที่เฮ็ดลูกเฮ็ดเฮ็ดลูก
นี่บ่ที่เพิ่นเอิ้นว่าสายแน่นอยู่คนละแดน
โคตรเสียงเพิ่น
ยังได้มาเป็นแฟนกัน
ถ้าเสียงบ่สูงนี่ร้องบ่ได้เด้อครับ
เป็นหนุ่มไทยข้ามฟากจากเมืองบึงกาฬ
ดีครับพี่ครับดีครับ
หอบใจสม
โนโน่พี่
ขึ้นท่าปากสันธานีออกจากปากสันมุ่งปากกระดิ่ง นางฟ้ามีจริง บนรถสองแถวโซพี
อื้อหือ
จึงเกิดตำนานฮักสองแผ่นดินทันทีผ่านมาหลายปีฮักเขาบ่เคยห่างกัน บ้านโพนเจริญ คือหังฮักเขาสองคน ผ่านกี่แดดทน
พี่น้องไทยพี่น้องลาวได้ฟังเพลงนี้แล้วขอให้ฮักแพงกันเด้อพี่น้องเด้อ
กอดกันร้องไห้ หลายคราวยังสู้กัดฟัน หยัดยืนข้างกัน แม้วันเหนื่อยยากปางตาย ด้วยเกียรติผู้ชาย อ้ายให้สัญญา บ่สิ้นชีวา แม้ดาวจะหามาให้ จะรักสาวลาวให้เท่าชีวิตบ่าวไทย ขอบคุณหัวใจที่ทนสู้มาด้วยกัน
ยอดเลยครับ ขอบคุณครับ
ทำนองอาจจะผิดเพี้ยนจักหน่อย
ก็ถือว่าสุดยอดแล้วอาจารย์
บ่ฮู้ว่าถืกบ่ <laughs> ทำนองนะ
ครับ เสียงดีแล้วก็มีความหมาย
มันนานๆทีร้องทีครับ
ครับ
เป็นผลงานเพลงที่ตั้งใจเขียนขึ้นครับ ให้กับความรักของน้องทั้งสองคนครับ เขยลาวกับแม่ปิ่นนะครับ เป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากๆ ครับ
ครับ